ศิลพิสกา ศิลพิสกา นี่มีของฝากด้วย แล้วก็มีขนม อ๋อ อันนี้ขนม เดี๋ยว ฝาก ให้พี่ปราบดีกว่า พี่ปราบ ฝากพี่ปราบกับน้องโบกี้ก็ได้ แข็งแรงดี แจกคุณพ่อคุณแม่เรา ของเรา นะ ของทีมงานเราเองแจกดีกว่า เอาใครไปรับ แจกคุณพ่อคุณแม่ไปทาน จ้ะ ฟิล์มมานี่ ฟิล์มมานี่ พี่ปรับแจกได้เลยครับ ฟิล์มนี่มา จะให้ เชิญพี่น้องจากชุมพรทางเจ้าภาพรับ นะครับ เป็นข้าวสาร เป็นน้ำนะครับ ข้าวสารจาก หลวงตากับพี่น้องนะ ข้าวหอมมะลิใหม่ๆหอมๆ ส่วนน้ำพริกปลาร้าอาจารย์บอยไม่มีอะไรจะฝากเด้อ ฝากน้ำพริกปลาแดกนี่เราไปกิน ขึ้นฮอดกันเด้อ แล้วว่าเป็นของลุงแต๊บ มาเชิญเชิญเชิญ ถ่ายภาพให้ด้วย ถ่ายภาพข่าวให้หน่อย ครับ ยกให้หลวงตา เอาให้หลวงตา อ๋อ หลวงตามีอันนี้ให้ด้วย พญาเชียงคะ เจ้าเมืองสังขะคนกุย คนกุยจะรู้ พวกเราจะรู้ มีรูปทองเหลือง หล่อทองเหลืองเป็นพญาเชียงคะ นะ มอบให้ เป็นเจ้าเมืองนะครับ เป็นเจ้าเมือง เป็นเจ้าเมือง เป็นเจ้าเมืองสังขะ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือ รูปเจ้าเมืองนะครับ
อันคือมันเมืองยังไง
มาพี่น้องชาวชุมพร อันนี้ นะครับ
เจ๊ เอาบีบมะนาวใส่หน่อย ตอนนั้นมันจะไม่หมด
นี่เป็นเจ้าเมือง นี่แหละครับที่จับพญาช้างเผือกนะคืนสู่อยุธยาจนได้พระราชทานว่าเป็น เจ้าเมืองสังขะ นะครับศรีนครอัจจะ สังขะนี่คือเมืองเก่านะครับ นะนี่คือรูปเจ้าเมือง คนกุยดั้งเดิม คนกุยดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงที่สุดคนกุยที่มีชื่อเสียงคนสุรินทร์บ้านเราก็คือหนึ่งจาพนม ครับจาพนมสองบัวขาว อันนี้คือคนกุยนะครับ ดั้งเดิมคือคนกุยจะนุ่งแค่ กระนิว นะเขาเรียกผ้ากระนิวผ้าไหม เป็นผ้ากระนิว นะครับ ดั้งเดิมนี่เป็นแบบนี้เลย นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับหิวข้าวทานข้าวได้เลยนะครับ ทานข้าวเลยใครหิวทานข้าวเลย นะ
เอาอะไรลูก มีกล้วย มีขนมจีน มีส้มตำ
มาจากใจอาจารย์บอยกับหลวงตากับพี่น้องชาววัดหนองคูไม่มีอะไรฝากหรอกเด้อ มีแต่ข้าวหอมมะลินี่ละกับน้ำปลาแดก กับน้ำพริกปลาร้า
หนูใส่น้ำเสร็จแล้วหนูก็หยิบช้อนแล้วหนูก็มาใส่ผักได้เลยลูก
แล้วก็เสียหาว่า พูดจาไม่ไพเราะ ได้ข้าวหอมมะลิมาสุรินทร์ต้องได้ข้าวหอมมะลิครับ นะ บ่มีให้กินเด้อ นะ
ขนมจีนด้วยนะ
ครับ
หนูหยิบได้เลยนะคะ
มาอีกแล้วค่ะ
อนุโมทนาสาธุลองเอาไปหุงดูข้าวหอมมะลิใหม่ๆนะครับข้าวหอมมะลิใหม่ๆแล้วก็น้ำพริกปลาร้า อย่าเพิ่งเปิดดมดูก่อนว่าหอมไหม นะ
ดูสิจ้าบอ จ้าบอก
อ๋อใครหิวข้าวทานข้าวก่อนนะ ใครหิวข้าวทานข้าวก่อน ใครหิวข้าวมาทานข้าวกันก่อน
ไม่เอา ตอนไปก่อน จริง น้ำจริง น้ำจริง
นี่จ้าขนมจีนจ้าเอากล้วยไปฝากลูกที่บ้านด้วย
มามามา
อย่าหนึ่งคน
เออ หอมใบพลูใบพลู
ถ้าไม่พอตักให้เต็มนะ พี่ถ้าไม่พอตักให้เต็มนะ
ได้ข้าวหอมมะลิ
ตักเต็มเลยไม่ต้องเกรงใจ
ช้อนช้อน อันนี้กล้วยให้ไหมคะ
มามา
กล้วยให้จ้ากล้วยให้จ้า
ครับครับครับกราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับแม่ขอบพระคุณนะครับ ครับอย่าลืมมาร่วมปิดดวงตาพระพุทธรูปในอุโบสถนะแม่นะ ครับผมต้องฝากท่านแม่ชีด้วยเป็นต้นบุญ อนุโมทนาจะหาดวงตาพระ
ไหนจานส้มตำอยู่ไหน
ปิดดวงตาพระพุทธรูป
แล้วตะโกนมัน
อ้าว
ตามกันนะ
นะครับ
กินขนมจีน
อ่ะ ไปไม่เป็นไร